สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสองคนเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่ง มาสาธิตขั้นตอนวิธีการทำสวนแนวตั้งนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็
อันดับแรกอันดับแรก
กระเช้าสำหรับปลูกนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็จะมีลวด สำหรับไว้ใช้มัดแล้วก็มัดกับตะขอแล้วก็แขวน
ครับ
ง่ายๆครับ แล้วก็
ต่อไปอ้าว ถุงดำฮะ
ตัดให้ได้ขนาดครับสำหรับใส่ในกระเช้าเพื่อรองไม่ให้ดินรั่วแต่ก็ต้องเจาะรูไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ระบายน้ำ
ไปพอ
ขั้นตอนการใส่
โอ้โห
ใช่ไหม
มีตัวป่วนในบ้านนะต้องลำบากหน่อยเวลาทำงาน ใส่ให้ครบสี่มุมนะครับ เพื่อการดินออกจากกระเช้าต้นไม้ ดูเจโชนี่เป็นมืออาชีพมากเลยครับ จะไปออกรายการคนปลดหนี้
นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ผ่ากล้องกล้องซูมหน่อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการ
แรงไปแล้วนะ นำดิน
นำดิน ใส่เข้าไป ไม่มีอะไรยาก ใส่ ให้ทั่วครับ ให้สม่ำเสมอแต่ก็อย่าให้แน่นเกินไป ประมาณนี้
นี่คือตัวอย่างที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดู เม็ดที่เราจะปลูกกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกคือ ต้นผักกาดหอมนะครับ อันนี้เป็นสีสีเขียว แล้วก็ต่อไปคือผักกวางตุ้ง อันที่สามคือผักกาดหอมนะครับ แต่เป็นสีแดงพันธุ์ฟินิกซ์ อันดับแรกเราต้องเอา เม็ดทั้งสาม สามสาม
ใส่น้ำ
สามพันนี่มาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ ต่อไป
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของเมล็ดพันธุ์ที่ ผ่านการแช่น้ำไว้แล้วประมาณหนึ่งคืน แล้วก็เราก็นำปลูกลงในกระเช้านะครับ
เราต้องใส่ให้กระจายกระจายกันนะ ถ้าใส่รวมกันเดี๋ยว มันจะไม่โต แย่งกันใหญ่ <laughs> แย่งกันโตนะ
ก็ใส่ใส่ไปครับ
จะใส่ใกล้กันอย่าใส่ติดกัน ดินที่พวกเราใช้ก็ยี่ห้อสวนสวยนะครับ มีส่วนผสมคือ ดินดำขุยมะพร้าว แกบดำแกบดำนี่ทำมาจากอะไร <laughs> แล้วก็แกบข้าวนะครับ ปุ๋ยบำรุง บำรุงราก แล้วก็
ไอ้นี่เก็บอยู่ไอ้
อะไรเนี่ย
เก็บดำ
ใบมะละ ใบ ใบและดอก อ๋อสรรพคุณของปุ๋ยนะครับบำรุงใบรากและดอก ก็นี่เป็นส่วนผสม
เยี่ยมไปเลยนะ
ครับ
ครับประมาณนี้นะครับ สำหรับการหย่อนเมล็ด
หยอดเสร็จแล้วเราก็เอาลวดนี้ใช่ไหม มัด
เอ๊ะตากล้องนี่รู้หน้าที่
เดี๋ยว คีมีอันเดียวหรือคี มัดต้องสี่มุมนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นะ เวลาผ่านไปประมาณเท่าไหร่สองสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมี
ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
งอกมานี้ แล้วก็ลวดก็จะมัดประมาณนี้นะครับ โอเค แน่นแข็งแรง
เดี๋ยวไปต่อไปไปดูตัวอย่างที่ปลูกไว้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ พืชทั้งหมดที่ปลูกไปนะครับ ก็นำมาห้อยแบบนี้แล้วก็ รดน้ำ ทุกวัน นี่ครับเป็นสวนแนวตั้งของกลุ่มหนึ่ง
สวยงามนะครับ
สำหรับกลุ่มผมก็ขอจบ
การ
การนำเสนอขั้นตอนการทำ
สวนแนวตั้ง เพียงแค่นี้นะครับครับ
ไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เยี่ยมไปเลย